สวัสดีครับพบกับผมใน ช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาผสมปูนทำกระถางกันนะครับผมกระถางปลูกตะบองเพชรนะครับ อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับผมนี่ วิธีการผสมก็คือว่า ทรายสองส่วนนะครับผมทรายร่อนนะครับแล้วก็ปูนหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็น้ำกะเอานะครับผมวิธีการก็คือว่าเอาทรายมาใส่เลยครับ นี่ทรายสองนะครับอันนี้ต้องร่อนนะครับผม อันนี้ทรายมาจากที่นอนของแม่ไพบูลย์นะครับ แล้วก็ที่นอนของบัวบานรวมกันนะครับ ปูนนี้ซื้อมานะครับผมเป็นปูนอินทรีย์นะครับ ถุงสีฟ้านะครับใส่ ทีนี้เราก็มนุษย์นะครับมนุษย์ให้เข้ากันนะครับผมอ่ามนุษย์ครับช้าเกินไปแล้วครับ ก็ใช้มือนะครับ อือหือ ปกติเราก็ต้องใช้ถุงมือนะครับเดี๋ยวมือบางนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ อือหือครับโอ้โหไงจนทนเลยครับต่อไปนะครับ เราก็จะค่อยๆใส่น้ำนะครับลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เราจะไม่ใส่เละจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็รอให้ซึมนะครับให้น้ำซึมเข้าไปข้างในนะครับโอเคนะครับรอช้าครับ อยากลองไหมครับ
ไม่
ไม่อยากลองนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ โอ้โห ครับต่อไปนะครับผมเราก็ จะหาช้อนมานะครับ เราก็จะเอาบล็อกมานะครับผมอันนี้คือบล็อกทำกระถางนะครับนี่ครับผม จะเป็นเอ่อกระถางรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับผมอ่าโอเคครับ นี่เราใช้ช้อนนะครับผมช้อนที่อยู่ในครัวนะครับ โอเคเราก็ตักนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็เอาเข้าปากเลยนะครับไม่ใช่นะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ไป นี่นะครับ นี่นะครับเราก็แทกลงครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็กระถางสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็รอปูนแห้งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาแกะให้ดูอีกทีนะครับผมว่ารูปทรงจะเป็นไปตามบล็อกหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมหลังจากเอ่อเรารอให้ปูนแห้งแล้วนะครับผมอันนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาแกะให้ดูนะครับผม อ่าเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ โอ้โดูวิธีการแกะนะครับ อืม ดันเข้ามาอุ้ย ไม่ไหว โอเค โอ้โหนี่นะฮะ นี่ครับผม อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผมที่เราทำการปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะครับนี่กุหลาบหินนะครับ นี่นะครับ โอเค มาเริ่มต่อกันอันที่สองนะครับนี่อันเล็กนะครับผม นี่นะครับ ครึบ นี่นะครับโอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวตัวอย่างให้ดูก่อน นี่นะครับผม นี่ครับวันนี้เป็นลายขอบนะครับ มามาต่อกันนะครับผมอันที่สามนะครับ อันนี้เป็นทรงเพชรนะครับ โอ้โห ครับผมต้องแกะให้ระมัดระวังนะครับพิมพ์เสียนะครับ โอเค นี่นะครับผม นี่ ยอดเจ้าจอดมันยอดมากโอ้โห นี่นะครับ โอเค โอเค นี่ครับ มาต่อกันที่ เอ่อสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่แกะยากนะครับ โอ้ย ชุบชุบโอ้โหนี่ครับ นี่ครับผมนี่ ต่อไป ต่อไปนะครับผมอ่า เป็นทรง กระบอกนะครับ นี่ไว้ก่อน อืม อ่านี่นะครับ โอ้โห โอ้โหสวยงามมากครับ นี่ นี่ ต่อไปเป็นหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกนะครับผมอันนี้ไฮไลท์พิเศษนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นหัวกะโหลกไหมครับ อืม ดึงหน่อยครับ ช่วงดึงหน่อยครับ อ่า นั่นแหละครับ โอ้โห ตัวอย่างให้ดู นี่นะครับผมอันนี้ออกดอกแล้วครับนี่นี่นะฮะโอเคนี่นะครับผม อันนี้เป็นกระถางแรกที่เราทำนะครับ แกะยากเหมือนกัน เอ้ย ก็จะได้ครับแต่ละกระถาง นี่ครับผม ดูครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก โอ้โห นี่นะครับผม นี่ นะครับต่อไปก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับผมรูปสุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะแกะยากนิดหน่อยนะครับ แกะไม่ดีมีโอกาสแตกนะครับ โอ้โห เอาแล้ว โอ้โหนะครับ นะครับผม นี่ โอ้มีฟองอากาศนิดหน่อย นี่ครับ อันนี้ยังไม่ปลูกนะครับผม เดี๋ยวจะปลูกให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลูกให้ดูอีกทีนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องการเกษตรแล้วก็ช่องไข่ย้อยร้อยล้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ